กราบสวัสดีนะคะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กับ เกมการแกล้งคุณครูนั่นเองนะคะผมความจริงไม่ควรเลียนแบบแบบนี้นะคะ ทุกคนมันไม่ดีนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมนี้นั่นเองนะคะ ไปกันนะคะ ไหนดูซิว่าเขาจะให้เราทำอะไรนะคะ อ๋อครูอยู่ในห้อง คุณครูอยู่ในห้อง ดูเหมือนว่าเราจะต้องหาอะไรมา นี่ไง นี่ อ๋อแล้วก็วางบนโต๊ะนะคะ แล้วก็เอานี้ปิด ไปฮะไปฮะ แล้วเราก็จะปิด เราก็จะแกล้งคุณครูด้วยการกดกิ่งนะฮะ แล้วก็ไปฮะไปก่อนฮะไปก่อนฮะไปแล้วฮะไปแล้ว แล้วก็ปิดประตูด้วย แล้วเมื่อไหร่คุณครูจะ เอาละคุณครูจะอ่านหนังสือแล้ว คุณครูจะอ่านหนังสือพิมพ์แล้วนะ อ้าว นั่นไง คุณครูเจ็บใหญ่เลยค่ะทุกคน รู้สึกเหมือนว่าเราจะต้องหาอะไรไปใส่ในซุปของคุณครูนะคะทุกคน นี่ไง อุ๊ยรู้สึกเหมือนเมื่อกี้มีกับดักที่คุณครูเขาวางไว้อยู่ด้วยนี่นะ ไปกันนะฮะ แม่ล่าเขียนว่าให้เราเอาน้ำส้มสายชูใส่เข้าไป ในอาหารของครูนะคะโอเคค่ะโอ๊ย ไปกันครับไป เราจะไปก่อนนะฮะ อันนี้คุณครูไปนั่งอยู่ อีกแล้วนะคะนั่งหลับ เราจะเอาอะไรไปด้วยดีไหม งั้นเราเอานี้ไปด้วยดีกว่าเพื่อคุณครูล็อก ไว้ ล็อกไม่ให้เราเข้านะคะ ไปก่อนนะไปก่อน ถ้าคุณครูจับเราได้นี่เราสวยเอ้ยคุณครูจับได้ คุณครูจับได้เหรอ คุณครูจับเราได้อะ คุณครูจับได้อะครูจับได้ไง ครูจับได้ไง คุณครูเห็นเหรอ คุณครูเห็นเหรอ ไปแล้ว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 ไม่อยู่แล้ว คุณครูจะจับเราได้แล้วค่ะทุกคนไปแล้ว ไปแล้วฮะไปแล้วไปแล้วออกข้างนอกก่อนออกข้างนอกออกข้างนอกก่อนปิดประตูครูออกมาไม่ได้แน่นั่นไง
สวัสดีทุกคน วันนี้อากาศดี เราไปเที่ยวที่ฟาร์มกันเถอะ รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O ข้างในฟาร์มเขาเห็นฝูงเป็ด E I E
นี่ปิดใส่หน้าครูเลย <laughs> คุณครูจับเราได้ไงอะทุกคน นี่เราจะเอานี่ปลาใส่ครูกันนี่แน่อ้ายไม่จับได้ไม่นะไม่ เราถูกจับได้อะทุกคน <laughs> ไม่นะทุกคนว่าคือซวยเลยนะคะทุกคน ตอนนี้รู้สึกเหมือนคุณครูอยู่ในครัวนะคะ เรายังไม่ไปนะคะอ๋อนี่คุณครูยังอยู่ในครัวนะคะ แล้วตอนนี้คุณครูอยู่ในบ้านนะคะ
ไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O และข้างในฟาร์ม
อ้าย
E I E I O
อุ้ยครูล็อกอะ
ตรงนั้นก็เอกเอกนี่ก็เอกนั่นก็เอกทุกที่ก็เอกเอกรถไฟบ๊อบไป
งั้นเราหาอะไรมาไอ้นี่ก็ได้หาซื้อก็ได้อะเสียตังค์อะ
รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O และข้างในฟาร์มเขาเห็นฝูงแกะ E I E I O ตรงนี้ก็แบะแบะตรงนั้นก็แบะแบะนี่ก็แบะนั่นก็แบะทุกที่ก็แบะแบะรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I
นี่ไงน้ำส้มสายชู ใส่ฮะ แล้วเราก็จะไปแล้วไม่อยู่แล้วครูเราอยู่นี่นะ เนี่ยปลาแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยปลาอยู่เนี่ย เราใส่น้ำส้มสายชูไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เท่ากับว่าเราจะแกล้งคุณครูนั่นเอง
ตรงนี้ก็เหมียวเหมียวตรงนั้นก็
อ่ะวางไว้นั่นไงคุณครูกำลังจะหา คุณครูกำลังจะกินแล้วนะคะ นี่คุณครูกำลังจะกินแล้ว คุณครูนั่นจะกินแล้วนะคะ กินเลย กินเลย <laughs> อ้วกใหญ่เลย
เขาเป็นเพื่อนที่ดีและร่าเริงจริงๆ
ความจริงห้ามทำแบบนี้นะคะทุกคนมันไม่ดีนะ
คือเพื่อนที่ดีและร่าเริงโดยไม่มีใครปฏิเสธ
ตอนนี้เขาบอกให้ทำทีวีของคุณครูเสีย
เขาคือเพื่อนที่ดีและร่าเริงเขาคือเพื่อนที่ดีและร่าเริง
ได้เลย คุณครูแสดงว่าคุณครูกำลังดูการ์ตูนเดี๋ยวในจอนั้นเป็นคุณครูเองไม่ใช่หรอ ให้เราทำอะไรกับทีวีคุณครูเหรอ ได้เล
เขาคือเพื่อนที่ดีและร่าเริงเขาคือเพื่อนที่ดีและ
ย คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าให้ทำอะไรนะ
เขาคือเพื่อนที่ดีและร่าเริงโดยไม่มีใครปฏิเสธโดยไม่มีใครปฏิเสธโดยไม่มีใครปฏิเสธ
อะเปล่า รู้เปล่า ครูยังดูทีวีอยู่เลยอะ
เขาคือเพื่อนที่ดีและร่าเริงเขา
เราจะทำไงดีคะทุกคน
ร่าเริงเขาคือเพื่อนที่
คือยังไงดีอะ
โดยไม่มีใครปฏิเสธ
เราจะต้องเรียกร้องความสนใจ การกดกิ่งแล้วก็ไป
เขาคือเพื่อนที่ดีและร่าเริงเขาคือเพื่อนที่ดีและร่าเริงเขาคือเพื่อนที่ดีและร่าเริงโดยไม่มีใครปฏิเสธโดยไม่มีใครปฏิเสธโดยไม่มีใครปฏิเสธเขาคือเพื่อนที่ดีและร่าเริงเขาคือเพื่อนที่ดีและร่าเริงเขาคือ
โอ้ยเจ็บ ครูเขาวางกับดักไว้หรอ แล้วทำไมครูบักงั้นอ่ะ
โดยไม่มีใครปฏิเสธ
ห้องทีวีอยู่ไหนอ่ะ ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่อ่ะทุกคนไม่ใช่
เฮ้เด็กๆเธอรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นกับตุ๊กตาล้มลุก
นี่ก็ไม่ใช่ฮะ
ตุ๊กตาล้มลุกตั้งอยู่บนกำแพงตุ๊กตาล้มลุกร่วงลงอย่างแรง
ไปแล้วฮะ คุณครูจะจับเราได้อีกแล้ว
มาและทหารทั้งหมดของพระราชา
ไม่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 
ต่อตุ๊กตาเข้าด้วยกันไม่ได้ตุ๊กตาล้มลุกตั้งอยู่บนกำแพงตุ๊กตาล้มลุกร่วงลงอย่างแรงมาและทหารทั้งหมดของพระราชาต่อตุ๊กตาเข้าด้วยกันไม่ได้
เราจะซื้อค้อนนะฮะ นี่ซื้อนี้กว่า ไขควงทำอะไรได้ไหมอ่ะ นี่ เอ้ยไม่ได้นี่
ตุ๊กตาล้มลุกตั้งอยู่บนกำแพงตุ๊กตาล้มลุกร่วงลงอย่างแรง
ใช้เนี่ย ไม่ได้อ่ะ
มาและทหารทั้งหมดของพระราชาต่อตุ๊กต เข้าด้วยกันไม่ได้ ตุ๊กตาล้มลุกนั่งอยู่บนกำแพง
เอ
ตุ๊กตาล้มลุกร่วงลงอย่างแรง
แต่ว่าเราต้องไปเอาค้อนอะ เฮ้ย
มาและตาทั้งหมดของพระราชา
หรือว่าใช้ที่คีบดีฮะ
ต่อตุ๊กตาเข้าด้วยกันไม่ได้
นี่หรือเปล่าน่าจะต้องใช้อันนี้ฮะ
ตุ๊กตาล้มลุกที่น่าสงสาร ฉันหวังว่าเขาจะดีขึ้นเร็วๆนี้
เราต้องแอบคุณครูก่อนนะคะทุกคน ไม่งั้นเราโดนจับแน่เลย
เราไปพบเจ้าหนูฮิกอรี่ฮิกอรี่กับรถไฟบ๊อบกันเถอะ
ทำไงดีฮะ ซื้ออันนี้มาก็เสียเปล่าเลย
Hickory dickory dock
ทำไงดีฮะทุกค
เจ้าหนูวิ่งบนนาฬิกา
น ทำไงดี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 
นาฬิกาสั่นริ้ว เจ้าหนูจึงวิ่ง
แสดงว่าเราต้องใช้อันนี้แน่ๆเลยฮะ คุณครูกำลังจะออกข้างนอกฮะ
Hickory dickory dock เจ้าหนูวิ่งบนนาฬิกา นาฬิกาสั่นสอง และมันวิ่งลง Hickory dickory dock
ทำไงดีอ่ะ ทำไงดีอ่ะทุกคน
เจ้าหนูวิ่งบนนาฬิกา
ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
นาฬิกาสั่นสาม
หรือไงดี
และมันหนีตาม
เราต้องใช้อะไรอ่ะ
Hickory dock
ไปชั้นใต้ดินกันแล้วกัน อุ้ย ชั้นใต้ดินนี่น่ากลัวนะฮะ
Hickory dickory dock เจ้าหนูวิ่งบนนาฬิกา นาฬิกาสั่นสี่
ไปก่อน
มันกระแทกพื้นทันที
ครูจะไปดูทีวีอีกแล้ว ต้องใช้อะไรอ่ะ
Hickory dickory dock เจ้าหนูวิ่งบนนาฬิกา นาฬิกาสั่นห้า
ขอแค่คุณครูอย่าเห็นเราอีกรอบก็พอ ถ้ารอบนี้เห็นแสดงว่าครูมีตาทิพย์แล้วฮะทุกคน
มันก็กระโดดลงมา Hickory dickory dock
ไปฮะอุ้ยนี่ไงคน นี่ไง
Hickory dickory dock
ครูเข้าไปในครัวแล้วฮะ
บนนาฬิกา
เอาละเอาละทีนี้เราจะมาเคาะ ไปโอเคค่ะ
เจ้าหนูก็ลื่นตก
ไปแล้ว
Hickory dickory
ไปแล้วนะฮะเราไปแล้ว
สวัสดีรถไฟบ๊อบ
นี่แน่ โยนเลย โยน โยนไปหน้าบ้านครูนี่แหละ เราโยนไปหน้าบ้านครูนี่แหละค่ะทุกคน อ่าล่ะความจริงห้ามทำอย่างนี้นะคะทุกคนโดนตำรวจจับแน่
ผมจะเป็นไกด์ให้เองแล้วจะสนุก
บอกเลยว่าโดนตำรวจจับแน่ค่ะทุกคน อ่ะปิดประตู
เธอเห็นดาวพุธหรือเปล่ามันอยู่ไกลพระอาทิตย์ที่นั่น
มาเราจะมารอดูค่ะ
ไม่อยากโดนเผาไหม้
นี่ไงคุณครูตกใจใหญ่เลยฮะ แสดงว่าครูต้องตกใจมาก ไม่นะ โดนตำรวจจับหาทุกคน ความจริงห้ามทำอย่างนี้นะคะ แล้วก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย